สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ออกร้อยอีกแล้วพี่น้องมาแถวอ่างคือเก่าแล้วครับอ่างบ้านเพชรคือเก่า วันนี้มาขี่มาฮอดสันอ่างมาพ่อ อันฝูงงัวเพิ่นครับนี่งัวเพิ่นกำลังปล่อยเลี้ยงอยู่นี่ครับกลางแดด ทายกันตอนเที่ยงเลยเด้พี่น้องนี่ เลี้ยงงัวสมมือนี่เราได้ขี่รถซาเล้งพุ่นเด้ครับนี่ เจ้าของเราก็อยู่ในโฮมนี่แหละครับเดี๋ยวเห็นแล้ว ก่อนอื่นไปหาเจ้าของแล้วก่อนครับไปถามข้าวถามเข้าเลี้ยงงัวก่อนพี่น้อง โอ้เปียกตาแล้วนั่งในห้องตาสวัสดีคร
เออัดีครับ
บ ตาได้มองเลี้ยงงัวท่าดีอะตาซื้ออย่างนี้ครับแนะนำซื้อก่อนตา
คือพ่อธงชัยพุทธิกาย
ซื้อตา ซื้ออย่างก็
พ่อธงชัยพุทธิกาย
ธงชัยพลนี่ไก่บ้านใดครับ
บ้าน หนองอ่าง
บ้านหนองห้าง
เออ
บ้านห้างสูง
บ้านอ่างสูงอ่ะ
ตำบลบ้านดอนครับแต่ว่ามาเลี้ยงอยู่อ่างเนาะ
เออ
สันอ่างบ้านกุดขอนแก่นบ้านเพชรเนี่ยเนาะ
เออ
นี่อุปกรณ์เลี้ยงงัวที่เนี่ยครับนี่
เออของเขานำ
ตากระติกน้ำแข็งอุปกรณ์หม้อไห้ใส่ปอ
<laughs>
มาเลี้ยงประจำหรือว่าตลอดคืนเนี่ยจึงใดครับเนี่ย
เลี้ยงประจำแล้วตอนนี้มาเนี่ยมันบ่มีหม้องไป้เดี๋ยวมันเลี้ยง
โอ เลี้ยงมาหลายปีบันไดแล้วแต่
น้ำท่วม เลี้ยงได้สองปีแล้ว
สองปี ตอนตอนนี้มีงัวจากตัวเนี่ยครับนี่
ตอนนี้เอามานี่แปดตัวทั้งหมดก็มีสิบสองตัวละ
มีสิบสองแต่ว่าปล่อยมาหมดปล่อยมาแปดตัว
อ่า
อีกสี่ตัวนึงเป็นอย่างคือบอกมา
มัน ออกลูกก็มี
โอ้มันออกลูกไหม
อ่า
พาตาไปเบิ้งใกล้ๆเนี่ยปะพาไปตากแดดจากเขาเนี่ยนะ <laughs> มันห่อนคักได้พี่น้องตอนเที่ยงนี่นะครับมื้อนี้มื้อนี้ห่อนย่างจังเนาะตาเนาะ
โอ้ โอ้มันยังฮ้อน เออ ฮ้อนได้มือสองมือลงว่า
ผมก็เลี้ยงมาสองปีว่าที่ตา
เออก็เรียก
คือจังใดคืออยากเลี้ยงน้ำเพิ่นครับแต่ก่อนเฮ็ดหยังอยู่
ก่อนก็ไปหาเงินหาคำทั้งภาคกลางพุ่น
โอ้ว่ามันอยู่บ้านซื่อๆบ่แม่นสิไปหาเงินอยู่ที่ซั่นน่ะ
หา เออ
อายุหลายปานใดแล้วคุณพ่อโอ้คุณตาบัดนี้
ผมสิบ่ หกสิบหกหกสิบเจ็ดแล้วเหรอ้
โอ ยังแข็งแรงอยู่ทำงานได้ปึงปังอยู่แล้วซั่นน่ะ
นี่นะ เออได้อยู่
ครับแต่ว่าเบิ่งคนก็ยังแข็งแรงดีอยู่เนาะ
อืมอืม
เพราะปันอายุห้าสิบกว่าๆนึงไหมพี่น้อง
<laughs>
อ่าเป็นงัวสายพันธุ์ใดคุณพ่อมาตัวใหญ่แท้นี่
เออ ว่ามันเป็นพันธุ์ ไทยใหญ่ถึงมันเป็นหลายพันธุ์เนาะ
พันธุ์ไทยใหญ่หรือว่าพันธุ์บราห์มันเนาะ
มันเออมันเออเป็นไง
ผมก็บ่รู้คือกันเด้พี่น้องผมมือใหม่อยู่แต่ว่าโตใหญ่ๆเนาะ
บามัน อืม
โอ้ปล่อยมาแปดตัว
ตัวนั้นก็ไทยตัวนี้ก็บามันล่ะ
เนาะลูกครึ่งบราห์มันแล้วเนาะแม่นบ่เจ้าว่า
เออเออ
ว่า มันให้บ่เนี่ยตาย
บ่
ไปยังไปเบิ่งดู
ไม่หรอก
เห็นสีแดงคือเก่าติสีขาวมีสองตัวติน่ะ
เออสีขาวมีสองตัวหรอก
ปาด
มา
เลี้ยงได้สองปี
ฮะ
ทีแรกซื้อมาจากตัวครับเนี่ย
มันซื้อมาแต่ละ
ของตัวใหญ่บ่พี่น้อง
เออมันสั่งมาทั้งเน็ตเนี่ย
โอ้เอาบ่เจ้าเป็นคนรับเลี้ยงให้เพิ่นติหรือบ่จังใด
เออ รับเลี้ยงให้หลานยังวะ
เลี้ยงให้หลาน
เออ
หลานอยู่ไสก็ได้เลี้ยงให้เพิ่น
หลานอยู่ เกาหลีป่ะ
ปาดอยู่เกาหลีก็เลี้ยงงัวได้พี่น้อง
เออ
<laughs> เพิ่นซื้อไม่พร้อมดีเพิ่นเอามาส่งบ้านเจ้าเลยติ
เทั้งพี่เลยเหรอลง
เงินเพิ่นก็จ่ายให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปาดโทพี่น้องยุคค้าขายงัวควายซุมื้อยุค
เออ
ยุคบ่เห็นโตแท้ก็ขายได้เนาะตาเนาะเขามาส่งฮอดบ้านบ่ตกใจเลยครับเอามาส่งหยังคือบ่ได้ซื้อบ่ว่าติ
<laughs> เฮ้ย มันก็ ว่าตัวแก่แล้วมันก็พอสมควรเงินมันอยู่มันออกมาก็มันก็พอทำสิไร
อืมอ๋อ ตอนแรกลงทุนนี่มีจากโตก็ ตอนปีแรกอะเมื่อเป็นปีนี้เด้
ก็ ปีแรกมีอยู่สามตัว
เอามันคือออกแม่แพ้ลูกไว้แท้
หมอก็เอามาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวล่ะเออมาเออมามาเนี่ย
โอ้ซื้อมาเรื่อยๆโอ้หุ่นตัวพุ่นงามเนาะ
เออนั่นลูกมันน่ะลูกมันน่ะสองตัวตัวนวลน่ะลูกตัวนี้ตัวแดงแท้ลูกตัวนี้
พี่น้องของเรา ครับ อืม ครับพวกพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเจ้าว่าพันธุ์ใดกับโบลูเรากับโบลูคือกันเน้นๆคล้ายๆบามันล่ะเนาะตาเนาะ
โอ้ผมแม่มันเลยมันตัวนี้ เออเออเออ
ว่าครับเบิ่งดูเราเลี้ยงสองปีแล้วใจรักอีหลีเด้
เออ
เลี้ยงให้หลานเนาะดิ
เออเรื่องนี้
พอดีแล้วเนาะพอได้มีอาชีพพอได้อยู่
อืมท่านว่า
ใครก็นอนอยู่ซื้อมันบ่
เออ
<laughs> แต่แต่เลี้ยงงัวยังได้นอนไหมพี่น้องเห็นเรานั่งอยู่เปบ่ครับว่าหั่นนี่
<laughs> เออ
เราเลี้ยงอยู่สันอ่างนี่เด้นี่
เรื่องอ่างน่ะ
โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆพุ่นน่ะตัวพุ่นตัวผู้มันบ่ตาเนี่ย
อืม ตัวผู้ตัวผู้ตัวนวลสีนวลน่ะ
อืมตัวผู้ ครับ โอ้อีนวลบักนวล
มันนวลหน่อยน่ะ
สีนวลน่ะตัวผู้
เออ เออ
แต่ว่าย้ำผสมนี่เอาตัวนั้นที่ผสมท่านพ่อผสมบ่
มันบ่อยบ่ทำอะไร
อืมตัวน้อยเยอะ
ผสมหลอดไว้ด้วยน่ะ
ผสมหลอดไว้
เออซุ้มเนี่ยซุ้มข้าท้องมันน่ะ
ครับเอาพ่อทั้งใดครับหลอดเลยพ่อดัง
พ่อบอกเอียบอก เอียงบอกดังเขาไหม
ผมก็บ่ค่อยรู้คือกัน
บอกเอียง
เป็นหมอบ้านเฮานี่ล่ะแม่นบ่
หมอ ผู้เขียวนี่ล่ะ
ถ้าเป็นบามันแม่นบ่คุณบ่
เออเออ
อืมก็ทับบามันไปเบิดแล้ว
หมอผู้เขียวเราก็มาทับให้
ครับ เลี้ยงมาสองปีนี่มันเป็นไดตารู้สึกว่าดีบ่ทันได้ขายของเพิ่นจากตัวบ่เนี่ย
โอ้ขายไปเรื่อยอยู่ด้วย
เนี่ยเพิ่นอนุมัติให้ขายเรื่อยอยู่ติ
เออมันก็ตั้ง
<laughs> โอ
ว่ามีคน้ถามที่ขายเท่านั้นเท่านี้ขายบ่
ครับ นี่ได้ราคาก็ขายคือกัน
ขาย เออได้ราคาก็เขาก็มาเอา
ปาดพี่น้องแล้วมื้อนี้เดี๋ยวสิมีตัวขายบ่มื้อเนี่ย
มีว่านี่ละว่าไปสองตัวแล้วนะ
โอ้สองตัวน่ะ
อ่า
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมสิไป
ท้อง ท้องแล้ว อ่า
ขายให้เราสองตัวนั่นพี่น้อง
อ่า
คลิปนี้ชมบรรยากาศการเลี้ยงเนาะเนาะตาเนาะ
อ่า
ปาดเบิ่งเป็นงัวสีแดง งามพร้อมดี
อืม
คือเลี้ยงอ้วนตันดีแท้ตาเจ้า
ว่าอ้วนอ้วนอ้วน
ให้ให้มันกินแต่หญ้านี่มันบ่มีอาหารเสริมบ่
อ้วนมันมัน กับ บ่ใครมีดอก
ที่โอ้ขนาดหญ้า
มันน่ะได้กินหญ้าอยู่ยังมื้อแลงก็ได้กินหญ้าอยู่ในคอกอีกเดี๋ยว้
โอ หาไปมันพร้อม
เฟียงเออ
ขนาดแดดปานนี้เราก็หญ้าบ่ค่อยมีเบิ่งอาจสิเป็นบามันล่ะพี่น้องเพราะมันเป็นเจ้ากล้ามเนื้อเนาะ
กินแล้ว เนี่ย
แต่ตัวนั้นหัวโนโนสิเป็นลูกผสมกับฮินดูบราซิลบ่พี่น้องเบิ่งซอยผมเบิ่งนู่นน่ะ
นี่นี่
เขาเอิ้นงัวอย่างงัวลูกกระทบติ
นี่ก็ทบกิน
ลูกกระทบ
พูดนี่ตัวนั่นคนนี้ก็ใหญ่ก็หัวหนุกอ่า
อืม โอ้หุ่นนี่หัวบานเนี่ยอันนี้สิได้หินดูหลายก้อนบ่นี่
เออ
เพราะว่ามันยาว
ยาว
พาตาไปเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวสิพาไปขายงัวจากสองตัวเนี่ย
ยาวด้วย
โอ้มันมักใบกระถินจังซี่เนาะ
มันกินไปกับตินด้วยยังว่า
ครับ แต่ว่างัวมันดีจังหนึงเด้พี่น้องมันบ่ย่านแดดเนาะ
ตัวนี้มันอยากเลื่อนเลย อืม
เพิ่งดูหัวครับใกล้ๆโอ้
มุ้ยห่มมันเศร้าว่ะ
มันตัวน้อยๆแล้วนี่แม่คนเดียว อ่ามีสวยไงพี่น้อง เพิ่งมื้อนี้เราเลี้ยงอยู่ผู้เดียวปกติมีคนมาเลี้ยงเป็นหมู่บ่ตายไหน โอ้มีอีกจุหนึ่งของบ้านเมืองโคง
เออ
เลี้ยงกันคนละฟังเลี้ยงเข้ากันได้บ่
เอาหัวน้ำกันนี่ละมาเข้ากันตัวเลี้ยงกัน
ที่ ไล่เข้ากันพร้อม
อ่า
อย่าพี่น้องเบิ่งงัวเราดูแปดตัวเราปล่อยมา
เลี้ยงกันนี่ละ
แต่ว่ายังอยู่คอกอีกสี่ตัว อยู่คอกผู้ใดเลี้ยงสันตาให้ย้ายเลี้ยงท่าตี
เอาอัน หญ้ามันกิน
โอ้เอาหญ้าใส่คอกไว้เพราะว่ามันออกลูกใหม่เนาะ
เอาเข้าไป อืม
เลี้ยงงัวนี่ได้ขายตัวแล้วมันได้กินน่องพร้อมได้พี่น้อง
โอ้ได้กินน้องอิ่มหวาน
กินบ่ไหวกับคาอ้วขายได้มันบ่ได้
หวาน
บอกเบิ่งดูครับเบิ่งงัวเราดู แต่งัวเราบ่แค่อะพี่น้องกิน
อิ่มน้อยๆกัน
ก้มหน้าก้มตากินเบิ่งหญ้าแห้งๆจังซี่ก็พากันอ้วนแม่พี่น้องเบิ่งด้วยพุ่นน่ะ
กินยาดี
เอาเดี๋ยวเบิ่งแล้วหุ่นตัวนี้หน้าตาสิออกทางฮินดูพี่น้อง
เนาะมันหูใหญ่เนาะ
ครับหูก็เริ่มยาวหน้าตาก็ไป มันคือเบิดเทเลือนจิพุ่งใส่เฮาบ่ตา
บ่มันเลย
ว่ามันตั้งท่าเตรียมตัวแล่นด้วยซั่น
ไอ้
เดี๋ยวครับชมบรรยากาศการเลี้ยง
เหี้ย เหี้ยเหี้ย
เดี๋ยว เอาคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจคือเก่าล่ะผู้ใดอยากเลี้ยงก็เบิ่งเอาตามสไตล์เราเราอยู่บ้านซื่อๆ
อืม
ลูกหลานยังซื้องัวออนไลน์ไม่เลี้ยงอ่ะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นการเลี้ยงออนไลน์ไปเลยครับงัวออนไลน์
อืม
ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ